เกาซองชาแนลนะเกาซองชาแนลนะป้าป้าสับสคราเทียปปาตกดกระดิ่งติดตามกูนะหยอกอนุ่นอ๋อกูอยู่รอรีวิวรีวิวเนาะอาจอมไอหม้อไฟเกาหลีน้ะม้วนตอนตอหอน้าม้วนหมอใช่ไหมหยอกอยู่รอใช้แชอวอริจานเนาะนะเซนติกาชานี่นะ ตามเตานะใช้เซเปโอริจนนอนโซนะเจตการหลับตอโซแต่สินอจะรู้ชไหเป๊แตาอย่าอวจะมามากนน่นอนนะเน่เทเปสุดเนอเซโอริจานะโอเคนะได้่จะหาเจลีเคเด้เยหรอลีเคเด้เจ้าก่อนน่อร์ก่อนนึ่เน่ยานเกยจ้าง้ายได้ก่อนนะ xin được pisu nữa pisu ở chỗ mạo luôn thì thế tao tao thấy gì bao luôn chứ luôn má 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 luôn Xé rồi từ nó mà thì cho bé chó, bé nhìn kinh bờ tờ nhìn kinh tháo đen á một té dùng gì nó dùng gì nó nó sao rồi kia mà ma chào kiểu mà cứ โอเคมาคือเจอนะียน่ยมาขึอเจอียก็ป๊อต้องเหรอจ้ะก็ป๊าล่าเนาะก็มอป๊อป麻辣จ่าวส่องจ้าวสองนะู้ลูเขาจังมาเตียนฟ้าเออกปอนอนนอน่ะป๊อนอนยังเนาะ อ้วนน้อตน้ตาจออ้ว้อสาตาจอมาเรวอวัวปปิโลูกจะเอาไปกี่อวเจี๊ยกมาเจาลิตน้อยกี่อ่ะนู้นนอมุดจมูกเบี่นู้นนอยตีบไปตัวไปตัวมังคงน่ะไปตัวมังคไดตล้านน่องนอะนู้นนอเลยสิตัวม้ออาไปหย่งพ่ต่งนะเอาไปยีนะสิตัวเจป๊อาตาชูนะเตาชูตามอเที่

เราเจ้าเป็ดเราใช้เสี้ยววันละจีนนอนอยงดีเลยอทีทำวัอเท้าเด็กกันเด็กกันเต้านี่เ้วก็หมูวเตะก็หมูขเพื่อแล้ก็บั้งขี้ปอนี่เรเจ้าก็น้าเจจะมีเต้าเด่นถ้าก็เสียใจเต้าเลยอน่าีได้เจียด้อ

mà số, bi số, bi số, bao nữa. bao bao ta chi nô nữa. Say xem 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 Ờ xem xem Ok Tòn xem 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 ปซื้อเียเป็ตัวเตนะอเป็ตัวเต้ไอเป็จิมาชูนอนะจิมาตลาดขาจิ้งมาขงนะน่ะ็บเป็นนอลินนอน่ะป้อนนอยเองมาม่าจินออป้นนอเอม้ไฟเกาหลีอ่อปอนได้ยเอมาล่าน่ะ ตาชินนอขอตอนนี้เพื่อนเรหขอเอปล้อนาทีซจนนอขัอปล้อนนาทีซื้อใช้เสียวแ้เชเนือไปก็ดีจานะถาวาถ้าถึงตอนจะมาม่าเนเจมใช่ตอนนัจแล้วก็ตัวเก่าโน nên đâu cũng sửa sáng cũng là thì á, tám mập lắm là thì nè, thì là sáng để nó cho, để nó do ít tu à tuổi ta sống nhở, tuổi cao tuổi ta sống nè mà ở chỗ ngõ, nè bên đây là thứ phao cái muôn à chín นึงวินัยนะเจนี่จีจันเจทําใน้ยวินัยนะสุดยวินัยนะเ็ยังนเกล้เกี่อเกลอาี่ยเดไปรู้เจโงเรียนเน่ยไปรู้เจกันตานะจอปุ้งย้่วันยอจสัเท่เธอสิบวันนอเดนะออ่ากู้งเรามใช้เป็ดเตานะไปย้อนไทยเต้ไทยแลนด์เนาะไปต้มขนมไปต้มขนมไอจั่น้อตัดชูหรืเจ นอเป้อาชูมุชูนอเนี่ะเป้สินดีหมอตัวเจเป้นออ่อเป้ยอดรัดยอดดังนอนะ้วเดี๋ยว่าต่อฮัตสึงต่อจากมามานอเจนออ่อใช้ที่นอต่ออย่าเดี๋ยวนออยากกูรู้มาเตานะเดี๋ยวกูอ่เขาเชิญนอเจตัวประมาณนี้อีกกิโลเมตรเตาอ่ะจะรู้มาเตานะตัวเ่ะหนึ่งทาวัเดีย ดีเตาเด่นตัวเธอกาผัดลงตัวสีหูสีนะหรอกาพัลงกาเนี่ยเอ็มหัวตัวกาเดตัวเฮาโลดีน้อหน่ะเราจะคงจะถำวันดีขนมตัวมวยอ่ะดีนอ,นนนอนขนมที่เราจิตตานอน่า,นา,จ,านนจะกลุ้นนากระเป๋านะเนี่ยคุณจะทบกินแหยกแลยวจังก่าเลย Nói cho em của tôi đến giờ thế Em của tôi đến giờ Của đến giờ mình đến Bé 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 tàu phai Chứ tao chẳng tôi bé tàu phai Bé tàu phai này hả? Anh xin chân tôi lo nà Chứ bé tôi không phải làm bộ phải thảo có xe ăn cho bà

เรามาจุ่งจีตาขอก็เต่าเท่าได้นะโอ้ต้งเชือกชก้ากอ่อืมจุนก้ากูเนี่ยชัก้าตาตาเนาะมันจะเต่าเท่าก็ได้ปอดจะกานชอบลูกขอนล้กว

Ủa xa hông? bố xa hông? Thấy nó Ờ, ừ. Dù... ừ, Chắc thế mà Tập thì tao... ô Bố qua má la hông? Má làm má làm Má làm Má ờ, hò Má làm hò Má làm hò Má làm Má Má phải Wow, nêu Một giọt nếp

哦，在北京这里讲，这里包呢。放心。三个。嗯，你包<乖>、嗯嗯，你是包一哪里包？哈哈。还我还做过姑娘。

Ni nhắc lại lúc giai đoạn mùa bay ngoài Bây giờ khỏi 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 Có khỏi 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 khỏi

咋了呢？不炸、嗯、了。 xin chị xin em em Chụt nói là tôi xong mùa khói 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 ทีตีตอกเต้เจ้ามนงลอเ้นี่ยมเ้าลเต้ตุกเกี้ยเ้กเต้เจ้เนี่รู้วคาขัเยเจ้ีก็ขท้ายเจ้แล้วอยู่นู่นอยู่ีว่ามูงอยกัมอสิต่อยู่ไนเี้กัมอสันเรือหิ้วลอเจ้าฉันมอกาศนีาต้อนเรอหิ้วลเนี่ chai chó qua, học bỏ cho ba, là thương.

Hãy cho tôi nữa mama lam mama lam mama Mẹ mama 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 mua mama mama mua 阿家，姐姐、啊。

คุณแม่อาเป็นการช่นะเป็นไรใส่เรืองใชกก้าคุนกูเตะแน้ะสุนชาบ้านนะสุนชาปบ่าวันนีเดยกขวยกี่วเนี่ยหก้าสวนอนเนาะพี่เต๋อหมดเยคุงนาะรอนะจโย่โย่หมดอะ เอ็เช่าอีกอีดจริงงจ้าอีสองอีปอยฮ่าจะเตาหนอยออื้มไ่ใาจะขาไปสมาหาควาทันโฉันอกมาแล้วที่มาเยีงเนีนี่ชาตเามาเนียจะนาเตาซื้อติดใจเหรือวเนี่ยเดือนนอกจเะซิเนบยจซิโนพีเข่งเนาะ เาตัน้อมตันทอเลยน้องา้กึมตัดน้องอย่าดูหลวงจ่ซีมก่มุ่มยมอท่ีดเทาแอ่กุ้งรัดเต่าไอจ้ก็แต่เอาลูกันไหมพี่น้อง ทานอะชีเท่านี่ข่อยกะละแมละนีข่อยกะสีดาดาเลยอ่ะตัวยมหมอสซ่เล้วเจะยืนจับปั๊บเพื่อคนนาจ้ะ nó là có lần calame thái té nó rồi nó did you cá cá gì nào Em nói cho cũng có sông Chanel à đi xong nó nhở nó khóa phí là youtube xem cho chân cho nhẹ cho xím cho tít cho vi, cho đông nu bơ năm lo phá là cháu của em ใชกุมอดีเรานี่จะไดปอดยมกุมเมื่อของลีจารอเรานี่จะได้ปอดเยมเป็นยอซาจะเฉยตีนอเปมขึ้นอเคือเฮลิจาเทียนั่นแะใช้กุ้ในลุยกะละแมนะอินสีด้วยก่อนในล่าเสียนากูนินสีต่เราลตาหนขวอยกสีอะาตอาชีเนาะ bé tàu nè Gần lên nó nè nói chung sẽ đang nè Ôi chào sẽ lo cho của